ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม Driven Daily วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์ที่กลายเป็นตำนานในหลายประเทศ โดยเฉพาะในจุดที่ความแกร่งและความสามารถรอบด้านต้องมาพบกัน นี่คือ 2025 Toyota Fortuner รุ่นล่าสุดที่หลายคนรอคอย ถ้าคุณเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือ ความแข็งแกร่งและดีไซน์ที่โดดเด่นบนท้องถนนคลิปนี้ไม่ควรพลาด Toyota Fortuner ปี 2025 ยังคงสืบทอดตำนานของรถ SUV ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถครอบครัว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การผจญภัย รุ่นใหม่นี้มาพร้อมการออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้น เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าความสบายที่ดีกว่าเดิมและสมรรถนะในการขับขี่ที่ได้รับการปรับปรุง ถึงแม้จะยังคงรักษาเอกลักษณ์ของ Fortuner ไว้แต่ก็ถูกยกระดับให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เริ่มที่ภายนอก Fortuner ปี 2025 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูทรงพลังและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูคมเข้ม ไฟหน้าเลดแบบใหม่เรียวบางและดูดุดันเสริมลุคให้ดูพรีเมียมและทรงพลัง กันชนหน้าดีไซน์หนาขึ้นพร้อมแผ่นกันกระแทกแบบสไตล์ออฟโรดที่ช่วยเพิ่มความดุดัน ด้านข้างของตัวรถมีการเสริมเส้นสายตัวถังที่ชัดเจนมากขึ้น ล้ออัลลอยใหม่ขนาด 18 หรือ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเพิ่มความสปอร์ตและความมั่นใจบนท้องถนน ใต้ฝากระโปรงยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดเอเชีย รวมถึงในประเทศไทยเครื่องยนต์รุ่นนี้ได้รับการปรับแต่งให้มีแรงม้าและแรงบิดเพิ่มขึ้น ตอบสนองดีขึ้นทั้งในการเร่งแซงและการขับขี่บนภูมิประเทศที่ท้าทาย อีกทั้งยังมีข่าวลือว่าอาจมีรุ่นไฮบริดในบางตลาด ซึ่งเป็นทิศทางที่ toyota กำลังผลักดันเพื่อความประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารก็ถูกยกระดับเช่นกัน วัสดุภายในให้สัมผัสที่หรูหราขึ้น มีการใช้หนังและวัสดุนุ่มมากขึ้น รวมถึงการตกแต่งด้วยโครเมียมหรือสีเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม หน้าจอกลางใหม่ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานลื่นไหลและตอบสนองเร็วแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลก็ได้รับการอัปเกรด ให้ข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนและปรับแต่งได้ ที่นั่ง 3 แถวยังให้พื้นที่ใช้สอยที่ดีเยี่ยม เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือการเดินทางแบบกลุ่ม การขับขี่ใน Fortuner รุ่นใหม่นั้นให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อรองรับถนนขรุขระได้ดีขึ้น ตัวรถมีอาการโคลงน้อยลงเมื่อเข้าโค้ง พวงมาลัยให้การควบคุมที่แม่นยำมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขับทางไกลก็รู้สึกสบายมากขึ้น และแน่นอนว่าในเรื่องของ Off-Road Fortuner ก็ยังไว้ลายความแกร่งด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับเปลี่ยนได้พร้อมดิฟล็อกหลังและความสูงใต้ท้องรถที่เพียงพอสำหรับการลุยทุกสภาพถนน เรื่องความปลอดภัย Toyota ก็จัดเต็มด้วยระบบ Toyota Safety Sense ใหม่ที่มีมาให้ในหลายรุ่นย่อยไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน สิ่งที่น่าประทับใจคือ Fortuner ยังมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน มันไม่พยายามเป็นรถหรูหรือรถสปอร์ตจนเกินไป แต่มันคือ SUV ที่รู้จุดแข็งของตัวเองและเน้นไปที่ความทนทานความพร้อมลุยและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ซึ่งในยุคที่รถหลายรุ่นพยายามจะเป็นทุกอย่าง Fortuner กลับเลือกจะทำสิ่งที่ถนัดให้ดีที่สุด และมันก็ทำได้ดีจริงๆ ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่แรงทนลุยได้และใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างไม่ติดขัด Toyota Fortuner ปี 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากขอบคุณที่ติดตามรับชม Driven Daily อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะพาคุณไปสำรวจรถยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า